สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า SUZUKI GSX_S750 รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เลขไมล์ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวครับ ถ้าคุณหาอยู่คุณรีบมาดูคันนี้เลยครับ มา เลขไมล์คันนี้อย่างที่บอกนะฮะ เจ็ดพันแปดสิบสาม กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันแน่นอนครับ ขอจากเซลล์ฝ่ายขายได้เลยครับ จอเรือนไมล์สวยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ กรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ หัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยครับ แผงคอบนเดิมสวย ไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะฮะ ตอนนี้ครับ คันนี้เป็นแฮนด์แต่งจากไทชินะฮะ ฝาปิดรูน็อตอยู่ครบ เห็นไหมฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆ คมเข้มไม่มีเลือนลางนะฮะ อันนี้ครับ ปลอกแฮนด์เดิมแทบไม่สึก จบไปแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์ครับ มือเบรกเป็นของเดิมนะครับ ไม่คดไม่งอนะครับ ก้านสีดำแบบนี้แน่นอนครับ กระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดร่อน ประกับคันเร่งดูอักษรนะฮะต่างๆ ไม่มีเลือนลางแน่นอนครับ กุญแจคันนี้ครับ ให้มาครบ สอง ดอก ชุดครอบถังเดิมโลโก้อยู่ครบ ฝาถังสวย ไม่มีขีดข่วน ไม่มีคราบสนิม สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ สติ๊กเกอร์กันถังมีมาให้ด้วย ตัวถังน้ำมันเนี่ยนะครับ แทบไม่มีรอยขนแมว ไม่มีบุบรักยิ้มเลยครับ เบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมนะครับ ไม่มีไม่เคยปาด ไม่มีขาด ไม่มีรูครับ แฟนดิ้งด้านท้ายเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ด้านหน้าครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ แทบไม่มีรอยหินเลยนะครับ สวยใสเหมือนใหม่นะครับ นี่ครับ <coughs> กระบอกโช้คด้านหน้าครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างครับ บังโคลนด้านหน้าเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกัน ยางด้านหน้าครับ นี่ฮะต้องบอกว่าเป็นยางใหม่นะครับ เบิกใหม่จาก อ่าอันนี้เป็นยางใหม่นะฮะ ขอดูยี่ห้อก่อน จาก Bridgestone Battlax นะครับ สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คุ้มมาก ขอบล้อด้านหน้าครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งเป็นสีเดิมครับ จานเบรกด้านหน้าดูนะครับ เป็นแค่รอยนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส น็อตต่างๆ ขาวใสทุกตัว กระบอกโช้คด้านล่างครับ ไม่มีรอยหิน รอยล้มสไลด์จนถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วย นะครับแผงหม้อน้ำนะครับเดิมๆสวยๆครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมครับคอท่อสวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างถ้าดูอกล่างดิแน่สนิทชิดทุกจุดแฟริ่งฝั่งขวาสติ๊กเกอร์เต็ม ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวโลโก้ตัว S อยู่ครบกันล้มด้านข้างไม่มีรอยครับฝาวาล์วสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาว เฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยเลยครับแกนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวแน่นอนครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic เป็นงานเกรดพรีเมียมกาดท่อเป็นคาร์บอนแท้นะฮะเราจัดให้ใหม่ๆจัดไปครับ อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอน มานี่ก่อนวินนี่กระปุกน้ำมันเบรกสวยใสครับนี่ฮะเหมือนใหม่แน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานจานเบรกด้านหลังมาดูครับเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ ขอบล้อหลังเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังอย่างที่บอกครับเบิกใหม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Bridgestone Battlax นะฮะไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับพี่ตีการันตีแน่นอนครับมาฝั่งซ้ายครับ โซ่สเตอร์เดิมนะครับติดรถจากศูนย์น็อตขาวใสทุกตัวสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับแฟริ่งฝั่งซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็ม ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเช่นเดียวกันโลโก้ตัว S อยู่ครบกันล้มฝั่งซ้ายไม่มีรอยครับดูนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้าย แห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยอ่ะมา คันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมครับฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอน ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับถ้าคุณมองหา GSX S เจ็ดห้าศูนย์ ตอนนี้ตอนนี้มีให้เลือกอยู่สองคัน ชอบแบบไหนนะครับสไตล์ไหนสีไหนมาเลือกกันครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม